โชกุนนอนรอเลยพ่อจะมาแล้ว ได้แล้ว อยากร้องไห้จังเลย สวัสดีทุกคนคุยเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมคะ ใครทำให้ใจฉันบอก เหมือนจะลืมได้แล้ว แต่ใครเคยทำให้เวลาเดินช้า เล่ลายที่ผ่านมาฉันคงลืมได้แล้ว ลืมว่าเคยเสียใจขึ้น แต่พอมีใครคนหนึ่งเดินเข้ามา สวัสดีทุกคน ความเป็นจริงว่าไม่เคยลืม ที่ผ่านมาทำให้รู้ว่าเธอไม่เคยจะจากไปฟังข้างในจิตใจไม่อาจก้าวไปกับใครสักคน กลัวว่าใจต้องช้ำอีกครั้งรู้ตัวเองไม่เคยเดินออกมาจากภาพที่เธอจากไปไม่เคยร่ำลาเจ็บปวดเหลือเกิน เจ็บจนไม่อาจรักใคร ใครได้ ฉันยังคงอ่อนแอ คือร้องเพลงไม่เป็นนะท่อนเนี้ยร้องได้แค่ท่อนฮุกนะ ที่ผ่านมาทำให้รู้ว่าเธอไม่เคยจะจากไป ฟังข้างในจิตใจไม่อาจก้าวไปกับใครสักคน กลัวว่าใจต้องช้ำอีกครั้งรู้ตัวเองไม่เคยเดินออกมาจากภาพที่เธอจากไปไม่เคยร่ำลาเจ็บปวดเหลือเกิน เจ็บจนไม่อาจรักใคร มีใครคนหนึ่งเดินข้าม ก็ได้พบความจริงว่าไม่เคยลืมที่ผ่านมาทำให้รู้ว่าเธอไม่เคยจะจากไปฟังข้างในจิตใจไม่อาจก้าวไปกับใครสักคน กลัวว่าใจต้องช้ำอีกครั้งรู้ตัวเองไม่เคยเดินออกมาจากภาพที่เธอจากไปไม่เคยลำลาเจ็บปวดเหลือเกิน เจ็บจนไม่อาจรักใคร คุยเป็นเพื่อนหน่อย โสดหนักมาก โสดแล้วนะคะทุกคนอันนี้คือข่าวที่อยากจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบ คือโสดแล้ว ไม่อาจก้าวไปกับใครสักคน จะว่าใจต้องช้ำอีกครั้ง เพื่อเธอเดินออกมาจากภาพที่เธอจากไปไม่อาจลาเจ็บปวดเหลือเกิน เจ็บจนไม่อาจรัก คนดังและโซเจมั่วแม่ ของจริงอันนี้เรื่องจริงเลยไปต่อไม่ได้แล้วไปต่อไม่ได้แล้วมัน เราพยายามจูนปรับตัวเองมาเยอะแล้วจนมันรู้สึกว่า ถ้าเขาไม่ต้องการเราก็หยุดให้ก็ได้เราก็พอแล้วเราก็ไม่ทำอะไรต่อไปแล้วเราก็เดินหน้า ทำงานของเราไปใช้ชีวิตอยู่กับพี่รุ่นพี่เราดีกว่า ทุกๆคนมันก็ต้องมีการเลิกลาทุกคนแหละแต่แบบอยู่ที่ว่าจะช้าจะเร็วอันนี้เราก็มาได้แค่6 เดือนแหละก็ทำลายสถิติคนก่อนนะคนก่อน3 เดือนคนนี้6 เดือนคนต่อไปอาจจะ9 เดือนคนที่4ก็1 ปีอะไรเงี้ยสู้ๆครับ ตอนนี้ไม่อยากมานั่งคิดอะไรแล้วอ่ะแบบ ช่างมันเถอะอะไรเงี้ยเราคิดแค่แบบ เขาไม่ต้องการเราจะทำไปทำไมวะใช่ป่ะเราก็จะหน้าด้านทำไมเราดูเหมือนคนไม่มีค่า เราต้องทำตัวเองให้มีค่าดิทุกคน เราแสดงจุดอ่อนแอมาเยอะแล้วอะเราก็แสดงจุดที่เราเข้มแข็งบ้างดิ จุดที่เราแบบ โอเคเราแบบ ก็ได้นะแบบนี้ก็ได้อะไรเงี้ยแบบตกลงเอาแบบนี้ก็แบบนี้อะไรเงี้ย เราแบบอ่อนแอมาเยอะแล้วเราเป็นฝ่ายที่แบบว่าวิ่งตามตลอดจนมันดูเราไร้ค่า เวลาทะเลาะกัน เขาบอกเลิกเรากี่รอบแล้วดีกว่า เราควรเอาคำเนี้ยมาจดจำไว้ทุกคำพูดด้วยให้ผลักดันตัวเองจนแบบ เราควรพอแล้วเหมือนกัน ทุกคนมันก็ต้องมีการเริ่มต้นใหม่เสมอ อยู่ที่ว่าเราจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเมื่อไหร่แค่นั้นเองแต่อาจจะไม่ใช่ ตอนนี้เร็วๆนี้เพราะตอนนี้ขอแบบ ไม่คิดเรื่องมีแฟนหรือว่าอะไรแต่ขอคิดเรื่องที่แบบว่า หน้าที่การงานของเราตอนนี้คือแบบเรากำลังสมัครเป็น VJ เรากำลังทำธุรกิจกับรุ่นพี่เราที่เป็นเน็ตไอดอลใช่ไหมเราแบบเดินตามฝันตัวเอง เดินตามฝันตัวเองทำความฝันตัวเองเก็บเงิน ถ้าเรามีตังค์เรามีอนาคต เดี๋ยวสิ่งดีๆอ่ะมันก็เดินเข้ามาหาเราเองแต่แค่ตอนเนี้ยเราเป็นผู้หญิงที่ไม่มีอะไรเลย เราไม่มีแม้กระทั่งอนาคต หรือ จะพูดยังไงดีอ่ะเราไม่มีอะไรเลยเว้ยแบบ ไม่พูดดีกว่า เราเป็นคนไม่มีอะไรเลย เราต้องแบบ ไปทำชีวิตตัวเองให้มันดีเว้ยแล้วเดี๋ยวมันก็ จะผ่านไปเหมือนที่ผ่านมาเว้ย เรายังมีครอบครัวมีรุ่นพี่เราที่เขาคอยอยู่ข้างเรา คอยให้กำลังใจเราจริงๆที่ไม่ได้แบบว่า พูดให้เราดูแย่กว่าเดิมแต่เขาจะแบบ สอนให้เราปีนขึ้นมาจากจุดที่ต่ำที่สุดขึ้นมาจุดที่สูงที่สุด ไม่ต้องไปจมอยู่กับที่เดิมให้มันโดน คนมองว่ามันไร้ค่าอะไรเงี้ย สู้ๆครับ <laughs> ผมว่าแกมีดีเราไม่ใช่ว่าคือเขาเอาตรงๆนะเขาไม่ได้มีอะไรดีเลยเว้ยเป็นผู้หญิงที่ไม่มีอะไรดีเลยจริงๆนอกจากแบบ เนี่ยไม่มีอะไรดีเลย ทำงานบ้านก็ไม่เป็น จะ stream เกมกลับมา stream เกมก็ยังไม่ได้ทำสักที จนเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยกับตัวเองเหมือนกัน มันเลยแบบ ถ้าตอนเนี้ย เขาจะไปเราก็ไม่ได้ห้ามนะเราก็แบบ ไปเราก็ไปเหมือนกันเพราะเราก็ทำเต็มที่แล้วเว้ย เรากลายเป็นคนที่มันไร้ค่ามา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราเป็นคนที่วิ่งตามซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนมาถึงจุดที่เรารู้สึกว่า พอก็ได้นะ เราเป็นคนที่ ยอมรับว่าเราอาศัยอยู่กับเขาจนถึง ช่วงที่แบบ เขาจะไล่เราหรือจะพูดอะไรกับเราก็ได้ใช่ไหม เราก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นจุดที่ด้อยกว่าเขาเว้ย เราก็เลยจะปีนตัวเองขึ้นมา เดี๋ยวไปทำฝันตัวเองแล้วก็ สู้ด้วยตัวเองลองแบบมีทุกอย่างเป็นของตัวเองมีห้องมีบ้านมีอะไรแล้วก็เราแบบ สิ่งดีๆมันก็จะมาหาเราเองแบบ ความรักที่ดีอาจจะมาหาเราในวันข้างหน้าก็ได้เพราะตอนนี้เราไม่มีอะไรดีเลยจริงๆเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงที่เขาอยากเลิกเพราะเราไม่มีอะไร อย่าร้องไห้พอเสียน้ำตาครั้งเดียว ไม่ร้องแล้วนะตอนนี้รู้สึกว่าแบบ ร้องมาเยอะแล้วมันปัญหาเนี่ยคบมา6 เดือนอะ เราทะเลาะกันตลอด ทะเลาะกันตลอด แล้วเขาก็เป็นคนพาเราไปขนของออกมาจากบ้านพ่อของลูกมันเลยกลายเป็นแบบ เราต้องมาเริ่มใหม่ต้องหาจุดยืนของตัวเองเพราะเราเป็นคนไม่มีอะไรแม้กระทั่งที่อยู่แม้กระทั่งบ้านเราก็ไม่มีให้กลับ เนี่ยตอนนี้ก็เลยแบบเดี๋ยวไปอยู่กับรุ่นพี่ก่อนแล้วก็ ก้าวเดินด้วยตัวเอง บีบตัวเองดันตัวเองให้ขึ้นไปจุดที่สูงที่สุด ลองทำยอดผู้ติดตามเราให้เพิ่มขึ้นเป็นแสนตอนนี้แบบผู้ติดตามแค่30,000เราลองกลับไป stream เกมทำ VJ ทำ OnlyFans ทำช่อง YouTube ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคนที่เขาอยากดูแลเรา อยากรักเราจริงๆอ่ะมันก็จะมาเอง เราทำแค่วันเนี้ย ของเราให้มันดีขึ้นกว่าเดิมทำให้เรามีอนาคตทำให้เราเป็นผู้หญิงที่แบบว่าทุกคนก็อยากได้ ไม่ใช่แค่ทุกคนก็แค่อยากมีและอยากไป มีฝรั่งมาจีบรู้หรือเปล่าให้ช่วยแปลหรือเปล่า <laughs> แปลได้แปลได้ ก็คือแบบเขาก็อ่านนะแต่แบบไม่ได้อยากสนใจฝรั่งอะ ถ้าจะมีผัวใหม่ครั้งต่อไปขอไปแบบเกาหลีได้ปะ <laughs> อยากมีคนเกาหลีมาจีบบ้างจัง ตอนนี้แบบเหนื่อยละก็ทุกอย่างพอละทำฝันเราดีกว่า ตั้งใจทำอนาคตให้มันมี คนอยากได้เรามันก็จะมาเยอะกว่าเดิม อือฮึ ตอนนี้ก็รู้สึก เหนื่อยนะอยากร้องไห้นะแต่ก็แบบ อือหือ ไอ้เหี้ยมันก็ผ่านเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนที่ผ่านมาเว้ย คนรอบข้างเราดีอยู่ แบบ เราเจอเรื่องเนี้ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำซ้อน มันก็ไม่ได้เป็นความผิดอะไรมากมายกับการที่เราต้องเลิกกันแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขา ไม่ได้อยากรักอยากดูแลเราแล้ว เราก็ต้องยอมรับความจริงแล้วก็ไปเว้ย ต่อให้เราไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยแต่มาวันนี้เราอยากเลิกกัน ก็เลิกมันเหนื่อยแล้วอ่ะ6 เดือนทะเลาะกันตลอดเลิกกันตลอดเลิกกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลิกแล้วเลิกอีกเลิกแล้วเลิกอีกจนแบบ ใช่เพื่อนฝูงเยอะแยะแต่ก็ เราก็เลยแบบ มัน เลิกกันแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเราเป็นตัวตลกอ่ะ ขนเสื้อผ้าเรากี่รอบแล้วอ่ะ เราแม่งแค่หมากเราแค่หมากในเกมเว้ยเราเป็นแค่ตัวตลกอ่ะเป็นหมากอ่ะหมากของเขาอ่ะ เราเป็นแค่หมากเว้ย เหมือนก็เหมือนบางคนน่ะจริงๆอ่ะแค่แบบอยากได้เราแต่ไม่ได้อยาก ดูแลเว้ย ชินแล้ว แค่รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวเฉยๆเว้ย มาถึงแบบ ถึงมาไลฟ์สดเพราะเราไม่มีเพื่อนด้วยมั้งเราก็เลยแบบ อยากมาไลฟ์สดคุยกับเพื่อนเพราะเราก็ไม่รู้เราจะไปคุยกับใคร หรือจะไปพูดกับใครดีเราไม่มีแม้กระทั่งครอบครัว หรือใครให้กลับไปเว้ย เราไม่รู้เราจะไปพูดกับใครอะไรอย่างเงี้ย เอากล้องลงมาหน่อยจะดูแมวกูเหรอ <laughs> เพื่อนกินเบียร์กันไหมเพื่อนใหม่ แมวอยู่ไหนวะโชกุนอย่าหลับนะกำลังมารับแล้วนะ เอากล้องลงมาหน่อยอะ จะดูอะไรหรอ ไม่ มันไม่ได้ ตอนนี้มันถึงจุดที่ พอแล้วต่างคนต่างพอแล้วสราวุธเป็นไรพี่ พี่ไม่ได้เป็นไรไม่ได้ร้องสักหน่อยแค่แบบ รู้สึกว่าตัวเองไม่มีเพื่อนไม่มีใครเลยอ่ะมันเหงามันแบบ กูตัวคนเดียวอะใหม่กูไม่มีเพื่อนอ่ะ ไม่มีเพื่อนแม้กระทั่งครอบครัวให้กูแบบคุยหรือว่าอะไรมึงเข้าใจปะ พี่ไม่ได้เป็นไรไอ้มันชื่ออะไรนะ น้องไอ้เข่งอะ <laughs> ไม่ร้องแค่รู้สึกว่า มันเหนื่อยมึงกูเหนื่อยมากๆเลยตอนเนี้ยเหนื่อยกับตัวเองเหนื่อยกับแบบ ทำไมมันเหนื่อยแบบนี้วะ ชีวิตกูแบบ ทำไมมันมืดมันเหนื่อยมันไม่มีแสงสว่างให้กูเลยวะ จะดีก็ลงดิ่งอีกแล้วพอแบบ จะผ่านอะไรไปปุ๊บ มันก็ต้องเจอปัญหาเจอนู่นเจอนี่ตลอด กูแค่อยากรู้ว่าชีวิตกูมันต้องไปจุดจบที่ตรงไหนวะ มันเหนื่อยจริงๆที่เราไม่มีเพื่อนไม่มีแม้กระทั่งเพื่อนให้คุย ไม่มีแม้กระทั่ง แม่หรือพ่อหรือพี่หรือใครให้เราคุยเวลาที่เรารู้สึกว่า เราเหนื่อยกับตัวเอง เราจะทำยังไงเราจะไปทางไหนดีสมมติว่าวันเนี้ยเรามีเรื่องที่คา มีเรื่องในใจอยากจะปรึกษาใคร เราจะคุยกับใครดีคือมันไม่มีคนคนนั้นให้เราคุยเว้ย ชีวิตมันไม่ได้มืดไปตลอดหรอกสักวันมันก็ต้องถึงแสงสว่างเองใช่ปะ ตอนนี้กำลังคิดว่าตัวเองอะ คิด ผิด แล้วก็ ทำพลาดทุกอย่าง มันเลยแบบ รู้สึกว่ากูทำอะไรอยู่วะ แล้วก็ไม่รู้ว่า ระบายเลยมีตั้ง12คนด้วย <laughs> มันแบบไม่มีเพื่อนไม่มีใครให้คุยหรือให้ปรึกษาว่าวันเนี้ย เฮ้ยเราอยากทำแบบเนี้ยมึงว่ากูจะทำได้ไหมวะ มึงว่าเนี่ยวันเนี้ยการที่กูต้องไป เดินคนเดียวกูทำชีวิตเนี่ยมึงว่ากูไหวไหมวะ มึงว่าเนี่ยถ้ากูจะทำสมมติว่าเรื่อง OnlyFans เหมือนกันตอนเนี้ยคือเราจะทำ OnlyFans แล้วเราก็แบบ เราก็อยากปรึกษาเพื่อนหรือใครอะไรเงี้ยแบบ มึงว่ากูจะทำรอดไหม กลับมา stream เกมว่าจะทำไปได้ถึงฝั่งฝันไหมแล้วก็แบบ ไอ้เรื่องชีวิตคู่เรื่องอะไรนี่ตัดไปเลยแบบไม่อยากมีแล้วตอนนี้แบบทำตัวเองให้มีอนาคตมีเงินมีนู่นมีนี่แล้วเราก็แบบ เลือกใครก็ได้คนดีๆมันก็จะเข้ามาหาเราเว้ย แบบ ไม่อยากร้องหรอกแค่แบบว่ามันรู้สึกว่ามันตัวคนเดียวอะเข้าใจใช่ปะความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราตัวคนเดียวอะ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อตอนนี้แค่รู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยมาก เหนื่อยมาก เป็นไรคะไม่ได้เอาอะไรมาเช็ดน้ำมูกนี่กางเกงลูก เป็นไรครับ ไม่ได้เป็นไรแค่รู้สึกว่าเหนื่อย เหนื่อยกับทุกอย่างเฉยๆเหนื่อยแบบว่า วันพรุ่งนี้เรา ไม่คิดแน่นอน ตอนนี้คือแบบกำลังใจเข้มแข็งแบบเข้มแข็งมาก เข้มแข็งกว่าที่ผ่านมาเยอะเลย <laughs> พี่ไม่มีคนคุยมาเล่น ROV กับผมมาพี่ผ่อนคลาย เอาดี มันจะผ่อนคลายจริงเหรอวะ พี่อยู่คอนแล้วนะ เดี๋ยวพาพี่ตกแรงเครียดอีกนะ เดี๋ยวไปผูกคอตายอีกนะ เครียดหล่นคอน คืนก็ย้อนมา ตานอนซึ่งไม่ห่วงอาวรณ์ เพื่อนใครก็ได้มารับกูหน่อย <laughs> แต่อยากให้แบบทุกคนที่ดูอยู่ตอนเนี้ย ไม่ว่าวันข้างหน้าโมเมจะทำอะไร จะเดินทางไหน อยากให้ทุกคนแบบคอยอยู่ support ให้กำลังใจคอยเป็นที่ปรึกษาให้โมเมตลอดไป ได้ไหม แบบว่า สมมติว่า เราเดิน ตามทางตัวเองไปแล้วครึ่งหนึ่ง แล้วเราแบบรู้สึกหดหู่ไม่มีเพื่อนคุยอย่างเงี้ย แล้วแบบกลับมาไลฟ์สดเงี้ย อยากให้แบบทุกคนก็ยังเข้ามาดูมาให้กำลังใจมาปลอบเราคอยแนะนำเรา อยู่เหมือนเดิม ให้รู้ว่าแบบ โมเมไม่ได้ตัวคนเดียวนะ ยังมีคนอื่น ผมอยู่ใดเองพี่แบกผมหน่อยดิหาคนอยู่คอมมาสร้างห้องดิกด5หนังว่าชีวิตเรามันต้องไปต่อ ใช่ป่ะทุกคน ชีวิตเรามันต้องเดินหน้าต่อไป เดี๋ยวคอยแชร์ ตลอดสู้ๆ <laughs> ตามมานานแล้ว แต่พี่มีเจ้าของแล้วกำลังใจพี่ให้เต็มร้อย ไม่มีเจ้าของแล้ว แล้วก็ไม่คิดจะมีอีกแล้ว จนกว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ไม่คิดจะมีอีกแล้ว การที่มันมีมันก็ทำให้เราแบบ ฟุ้งซ่านกับเรื่องนั้นเหมือนกัน ทำให้เราไปไม่สุดเหมือนกัน ไม่มีก็ดีนะ มันจะให้เราได้ทำอะไรได้เต็มที่ เป็นการที่เราให้ผลักดันตัวเองขึ้นมาจากที่ต่ำที่สุด ขึ้นมาสูงที่สุด เราก็จะหันไปหัวเราะกับทุกเรื่องที่เราผ่านมาเว้ย เมื่อไหร่เนี่ย จะถึงอะไรจะตอแหลเสียงมึงอยู่ห้องน้ำ เดี๋ยวนี้คนไลฟ์เล่นเกมเยอะแยะลองดู เดี๋ยวก็จะกลับมา stream เร็วๆเนี้ยแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไป เช็คสตู เดี๋ยวทำอะไร พี่โมเมต้องกินยาพาราสีแดงถึงจะกระปี้กระเป๋า มาดิ เอามาส่งพี่ดิ พี่ไม่ได้กินนานแล้วเนี่ย อยากเมาเหมือนกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเอาลูกไปส่งไว้ที่แม่ แล้วเขาก็จะไปอยู่สตูดิโอ ตอนนี้คือตัดจริงๆ ต่อให้แบบว่าวันข้างหน้าเขาจะมา ขอเราคืนดีหรือจะมาทำอะไรเราก็ไม่แล้ว มัน พอแล้วเหนื่อยมากแล้ว แต่การที่เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลา ทั้งที่ไม่ใช่นิสัยเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา อนาคตเรายังไปได้ไกลกว่านี้ปะ ดูหน้าเราดิ ก็ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้น ขนาดเมื่อวานยังมีดารามา วิดีโอคอลหาเลยดาราช่อง GMM เลยนะจ๊ะ คอมาหา ทักมานู่นนี่นั่น เออ ไม่ได้มั่นหน้า เจ้าแม่โมเมสู้ๆขอบคุณครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปทุกคน ตอนนี้แค่กำลังสับสนกำลังคิดหาหนทางว่าเราจะเอายังไงต่อดี เราจะไปทางไหนต่อดีนะแบบ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อดีอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะลงไลน์ละ ขอไปสงบสติอารมณ์ตัวเองแบบ คิดทบทวนอะไร ว่าที่ผ่านมาเราเสียเวลาไปมากน้อยแค่ไหน